สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับตั๊กอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คือจะเป็นอะไรที่แบบสบายๆเนาะแบบเหมือนนั่งคุยกันนะคะก็เป็นคลิปที่ตั๊กได้สัญญาไว้มานานมากแล้วแหละว่า จะมาแชร์ในเรื่องของการทำ YouTube นะคะว่า กว่าที่จะมาเป็น1 video เนี่ยทำอะไรบ้างนะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่อยากให้เข้าใจตรงกันนะคือตักไม่ได้เป็น professional นะคะคือตักเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะก็จากการดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยแหละนะจนถึงนะทุกวันนี้ก็ยังลองผิดลองถูกอยู่นะ <laughs> คือมันก็ยังไม่เป๊ะอะแต่ก็ เอาแบบที่โอเคอะพอได้อะไรอย่างนี้นะอยากจะมาแชร์ตรงนี้นะคะคือตักได้รับคำถามมาเยอะมากว่า ใช้กล้องของอะไรแล้วก็แสงทำยังไงทำไมแสงสวยทำไมภาพสวยภาพนวลอะไรอย่างนี้นะก็วันนี้แหละจะมาเปิดโปงให้หมดเลยนะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่ามาเริ่มจากสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้ดีกว่าว่าจะเห็นว่าด้านหลังของตักเนี่ยจะมีเห็นไหมมีลงมีลมมีไฟลมมีไฟวงกลมตัวกล้องตัวใหญ่นะคะแล้วก็มีไมค์โอ้โห หลากหลายอลังการมากและสำหรับตอนนี้ที่ตักพูดอยู่กับกล้องตัวนี้เนี่ยนะคะคือSony A5001 นะคะเลนส์ที่ตักใช้เนี่ยจะเป็นเลนส์ kit นะคะเลนส์ที่เขาแถมมากับกล้องของ Sony A5001 เนี่ยตักจะใช้เวลาที่ vlog เท่านั้นนะแล้วก็ใช้ถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายรูปแบบสวยมาก แต่ถ้าเกิดถ่ายคลิปนิ่งแบบถ่าย คลิปต่างๆที่ตักอยู่ในห้องนี้เนี่ยตักจะใช้กล้องตัวนั้นถ่ายซะส่วนใหญ่เพราะว่าหนึ่งคือ ตักไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ ในเรื่องของ audio อ่ะในเรื่องของเสียงอ่ะคือตักมีไมค์ไงแล้ว เสียงมันดีกว่านะคะสำหรับกล้อง Sony ตัวเนี้ยถ้าจะให้เสียงดีขึ้นกว่านี้อย่างที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยต้อง record เสียงตั้งหากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตัวกล้อง Sony ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีที่ต่อสายไมค์นะคะแต่กล้องเนี้ยก็เป็นกล้องที่ดีนะคือตักชอบมันแบบอย่างเงี้ยได้อะคือเหมือนอย่างแบบเราจะโชว์ของอะไรอย่างงี้ใช่ปะกัดที่แบบของอะไรเงี้ยอัตโนมัติให้ใช่ไหมแล้วพอออกมันก็จะแบบโฟกัสที่หน้าเราอย่างรวดเร็วใช่ปะคะแต่สำหรับกล้องตัวนั้นเนี่ย มันทำไม่ได้เดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียดสำหรับกล้องตัวนั้นอีกว่าเป็นยังไงเนาะถ้าดูจากมุมกว้างนะคะก็จะเป็นลักษณะอะไรแบบนี้ซึ่งตั๊กก็จะนั่งตรงเก้าอี้ตรงนั้นนะคะแล้วตั๊กก็จะมีโต๊ะตัวเล็กๆตรงนี้นะวางของแบบว่าถ้าเกิดทำ tutorial หรืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะเอาวางไว้ตรงนี้กระจกวางไว้ที่ตรงนี้นะซึ่งตัว ตัวคอมตัวอะไรพวกนี้ที่อยู่ตอนนี้คือไม่เกี่ยวนะคะแต่แค่เอามาไว้ให้ดูเพื่อที่จะพูดในลำดับต่อไปในเรื่องของการตัดต่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ กล้องที่ตักใช้ถ่ายคลิปนิ่งนะคะ คลิปส่วนใหญ่ที่ถ่ายในห้องนี้เนี่ย เราจะใช้กล้องตัวนี้นะคะ คือของ Canon EOS Rebel T3i นะคะ เป็นกล้องที่ตักใช้ถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มทำ YouTube เลยนะคะ เป็นกล้องแรก แล้วส่วนเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็ใช้เลนส์ kit นะคะ เป็นเลนส์ที่แถมมา กล้องตัวนี้เนี่ยชอบเขาทุกอย่างเลยนะ ชอบทุกอย่าง แค่ไม่ชอบอย่างเดียวคือมันใช้เป็น auto focus ไม่ได้นะคะ ซึ่งที่ชอบเลยที่เลือกตัวนี้เพราะว่าเขามี viewfinder นะคะการถ่าย video ด้วยตัวเองเนี่ย ตัวนี้มันจะช่วยได้มากเลยนะคะ จะได้เห็นว่าเราอยู่ในโฟกัสหรือเปล่า แล้วก็กล้องเขา record อยู่หรือเปล่า หรือว่ามันดับไปอะไรเงี้ยนะคะ ขอพับปิดไปนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ย ตักก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องอะไรมากมายนะ แต่ว่าอุปกรณ์เสริมที่ตักใช้นะคะ ตัว ข้างๆตัวนี้เขาก็จะมีสายมีปุ่มนะ ให้ใส่ต่อไมโครโฟน แล้วก็ ต่ออย่างอื่นด้วย ซึ่งสิ่งที่ตักต่อเพิ่มนะคะ ก็จะมีตัวชัตเตอร์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมในเรื่องของ กดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็กดโฟกัสด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีไมโครโฟนนะ ไมโครโฟนตัวนี้คือของ Rode Mic นะคะ เป็นไมโครโฟนที่ดีมาก เสียงดีมาก ชอบมากนะคะ มีคนเคยบอกนะว่าไม่เอาไมโครโฟนเนี่ยอยู่ใกล้กับกล้องมาก เพราะว่ามันจะแบบมีเสียงซ่าๆอะไรเงี้ย ก็มีนะ มีนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า แต่ก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนไง ก็เลย เสียบไว้กับกล้องแล้วก็ติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ มันสะดวกดีง่ายดีอะเนาะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อแบบซื้อโพเพิ่มอะไรเงี้ย คือหมายถึงว่าซื้อที่ใส่ไมโครโฟนเพิ่มมาแบบขาตั้งอะนะคะ ตัวไมค์นะคะเขาก็จะมีปุ่มเปิดปิด แบบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะสำหรับกล้องตัวนี้คือตักจะใช้ฐานที่เป็น แบบนี้นะคะ คือมันเป็น ฐานที่แบบเราไม่ต้องชาร์จอะ คือเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ใช้ได้เลยอะเป็นแบบเนี้ยนะคะ มันแบบสะดวกมากๆ แบบถ่ายไปไม่ต้องกลัวว่าถ่านจะหมดหรืออะไรนะ ชอบมากๆเลย ให้ดูคร่าวๆนะคะว่าตั้งค่าไว้ประมาณไหนนะ ก็ อะไรที่มันสำคัญนะอ๋อ movie เหรอ movie size นะคะสำหรับ YouTube เนี่ยก็คือ 1280 คูณ 720 นะคะ ตักจะใช้แบบ 60p นะ เรื่องของส่วนเรื่องของ sound record ใช่ไหม ก็จะ ใช้ประมาณนี้คือตักไม่เอาให้มันดังมากแล้วก็ไม่เบามากนะคะ ถ้าเกิดเราตั้งไว้ดังมากอ่ะ มันจะมีเสียงซ่าซ่าซอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ชอบนะคะ ก็เลยตั้งไว้ประมาณนั้น แล้วตักก็จะ แล้วถ้าเกิดเสียงมันเบาเกินไปเราก็จะไปเพิ่มเอาในการตัดต่อนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ ในเรื่องของ exposure ถ้าจะเพิ่มในเรื่องของแสงขึ้นมา 1 ระดับนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดถ่ายในที่แสงน้อยอ่ะ มันไม่ค่อยสวยนะคะ มันจะดูมืดเกินไปนะ ในเรื่องของ picture style นะคะ บางทีจะก็ใช้โหมด portrait นะคะ บางทีก็ใช้faithful นะ แล้วแต่ แต่ว่าตาจะไม่ใช้ auto นะคะ auto กับ standard เนี่ยตาจะไม่ใช้นะ อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องแสงนะคะ ก็คือตั๊กจะปรับตัว ISO ตัวนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะว่า ISO มันยังไงเดี๋ยว เอาฝาออกก่อน ตอนนี้ ISO อยู่ที่ 400 ใช่ปะถ้าถ่ายในห้องเนี่ยปกติเลยอะแต่จะใช้ ISO 400 ถ้าเกิดแสงได้แสงสวยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้างนอกมืดแล้ว แล้วแบบแสงไม่พอใช้ไฟร่มแล้วไฟวงกลมแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเงี้ยแต่จะปรับ ISO ก็คือตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ กดลงไปใช่ปะมันก็จะขึ้นมาให้แบบเนี้ย ISO เพิ่มขึ้น แสงมันก็จะสว่างขึ้น เห็นไหม โอ้แบบสว่างมากเลย แต่จะใช้อยู่แค่ 2 ค่าเท่านั้นแหละ คือ 400 กับ 800 เท่านั้นเองนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีส่วนที่ทำช่วยในเรื่องของแสงด้วยนะคะ ถ้าตัวนี้ค่าน้อยแสงก็จะเข้ามาก ถ้าเราที่เข้าใจนะ เนี่ย เห็นไหม 80 60 สว่างมาก มันก็ได้แค่ 60 นะตัวเนี้ย มันมากกว่านี้ไม่ได้ละ 80 เห็นไหมมันก็จะมืดขึ้น มืดขึ้น มืดขึ้น ประมาณเนี้ย นะ ตัวนี้ปรับตรงไหน ก็คือปรับตรงนี้ค่ะ เลื่อนปุ่มตรงนี้เนาะ อุปกรณ์เสริมอีกอันนึงของกล้องนะคะ ที่ชอบมากๆเลยก็จะเป็นรีโมทนะคะ รีโมทเอาไว้กดอัด video นะคะ ตัวนี้ก็จะมีใส่ถ่านนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ย คือมันจะมี program บอกในกล้องนะว่าใช้ต่อกับรีโมทอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็พอต่อแล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะ คือแบบดีมาก นั่งอยู่แล้วก็จะถ่ายก็กด จะหยุดถ่ายก็กดปิดอะไรเงี้ย คือไม่ต้องแบบเอื้อมมือยืดยาวมากดปุ่มเปิดปิดที่กล้องนะคะ ก็สะดวกดีนะ แล้วตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ อุปกรณ์เสริมทุกอย่างของกล้องเนี่ย ตักหาซื้อใน amazon.com นะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของไฟเรื่องของแสงบ้างนะคะ ต่อให้กล้องดีแค่ไหน แต่ถ้าแสงไม่มีแสงไม่ดี ก็ video นั้นก็จบแบบจบเลย ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของตันนะแสงอะไรดีที่สุด แสงธรรมชาติอะดีที่สุด คือมันจะแบบมันจะได้สีที่ธรรมชาติสุดอะมันก็เป็นแสงธรรมชาติใช่ไหม <laughs> แต่ข้อเสียในการใช้แสงธรรมชาติอะมันก็มีคือเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ตักจะมีช่วงเวลาของตักนะ ถ้าเกิดตักใช้แสงธรรมชาติในการถ่ายด้วยอะ คือถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายอะแสงมันจะไม่ค่อยสวยเท่ากับแสงช่วงเช้านะคะ ในช่วงเวลาก่อนเที่ยงอะถ้าตักใช้แสงธรรมชาติด้วยบวกกับแสงพวกนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะสวยมากคือ video ดีมาก แต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบทำคลิปตอนบ่ายๆแล้วใช้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วย อย่างเช่นตอนนี้ก็แบบบ่ายสองบ่ายสามแล้วอะไรเงี้ย แสงมันจะออกโทนเหลืองเหลืองส้มๆแบบไปนิดนึงนะ แล้วถ้าเกิดแสงธรรมชาติดีที่สุดแล้วพี่ตั๊กมีทำไมคะ เยอะแยะมากมายทั้งร่มทั้งวงกลมอะไรก็ไม่รู้ เวลาที่เราจะทำ video อ่ะมันกำหนดเวลาทำไม่ได้บางทีเราไม่ว่างตอนเช้า หรือบางทีเราตื่นสายอะไรอย่างนี้ เราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเราต้องถ่าย video ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยหรือว่าวันนั้นฝนตกมืดครึ้มหิมะตก มันก็ไม่มีแสงถูกไหมคือแสงแดดมันก็ไม่ได้มาแบบให้คุณทุกวันถูกปะคะ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกเนี้ยเพิ่มใช่ปะโอเค ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ไฟที่เป็นเมนล่ะเป็นไฟเมนของตักเลยเนี่ยก็คือจะเป็นไฟวงกลมนะ ซึ่งไฟวงกลมตัวนี้นะคะ ขนาดผ่าศูนย์กลางเนี่ยคือ 18 นิ้วนะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีที่กันแบบ protect ไฟด้วยนะ คือมีตัวกรอบตัวนี้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้แสงเนี่ยออกมาจ้าเกินหรือว่าร้อนเกินนะ แล้วก็ สิ่งที่ตักชอบมากเลยไฟตัวนี้คือ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือเปิดแล้วนะ อู้จะล้ม <laughs> ขออภัยนะคะไฟตัวนี้นะคะ คือเขาสามารถลดความสว่างได้นะ เนี่ยลดได้แล้วก็เพิ่มได้นะคะ ปิดไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะแสบตามากนะ ไฟวงกลมตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบตักลงทุนแบบมากๆอ่ะ ไม่คิดว่าจะลงทุนอะไรขนาดนี้นะ คือแบบจริงจังเกินไปไหม <laughs> ราคาแพงมากนะ ประมาณ 200 กว่า 250 เหรียญอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะทำ video ต่อไปนานๆหรืออะไรเงี้ย มันก็คุ้มไง แต่ก็นะ ซึ่งอี250 กว่าเหรียญเนี่ย มันก็มาแค่ไฟนะคุณ มันไม่ได้มากับขาตั้งนะคะ ขาตั้งเนี่ยต้องซื้อเพิ่มเองนะ ซึ่งอันนี้ก็แบบ30 เหรียญอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าตั้งแต่ได้ไฟวงกลมนี้มานะชีวิตดีขึ้นมากจริงๆ คือถ่ายรูปออกมาก็แสงสวย ถ่าย video ก็แบบเลิศอะ ส่วนไฟร่มนะคะ Umbrella Light เนี่ยนะคะตักซื้อมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำ video แบบเริ่มต้นทำ video เลย แต่ก็ซื้อเซตนี้มา Umbrella Light เนี่ยนะคะ ไฟร่มเนี่ย มี 3 ตัวนะ 1 2 แล้วก็ 3 จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีร่มนะคะ เป็นตัวเล็กหน่อยนะ อันนี้จะราคาถูกหน่อยเซตละ 50 เหรียญนะคะ ตักได้มาจากใน Amazon แต่ว่าแสงเขาไม่พอนะคะ เพราะว่ามันมีไฟแค่ตัวเดียวอะ ปะ แสงไม่พอเลยนะ แต่เขาก็ช่วยได้นั่นแหละนะ คือใช้คู่กัน ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ แสงไม่พอแบบถ่ายตอนมืดๆแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็จะเปิด ไฟ Umbrella ช่วยนะคะ ตัวเล็กตัวนี้นะคะ แต่ก็จะ วางเขาไว้ถ้าไม่เกิดวางด้านหลังอะไรเงี้ย ก็คือจะส่องมาที่ background มาด้านหลังของเรา ตักชอบให้ ด้านหลังของตักเนี่ยสว่างด้วยเกิดถ่ายตอนดึกๆกลางคืนหรืออะไรเงี้ยนะ ถ้าตั้งร่มไว้สองข้างข้างๆกับไฟวงกลมเนี้ย บางทีก็ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเงาที่ตัวตักใช่ปะ แต่ก็จะเลื่อน ร่มสองตัวนั้นอะมาไว้ด้านข้าง คือมาส่องแบบส่องด้านข้างของเราอะเนาะ แต่ตอนนี้คือพื้นที่มันไม่พอไง มันไม่เอื้อมหน่อย คือตรงนี้มันแคบ แต่ก็จะใช้วิธีการ ปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ อย่างเช่นถ่ายมุมนี้ถ่ายมุมนั้นอะไรเงี้ย แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่พื้นที่นะ เราก็ปรับเปลี่ยนไปตามพื้นที่ที่เรามีนะคะ อันนี้นะคะเป็นคอมพิวเตอร์ที่จะใช้ในการตัดต่อนะคะ อันนี้เป็นแล็ปท็อปของ MacBook นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Mac Pro นะรู้สึกว่าจะ 13 นิ้วนะคะ คือที่เห็นเป็นสีฟ้านี่คือจะซื้อกรอบซื้อเคสมาใส่ต่างหากนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็มันมาด้วยกันอะเนาะ แล้วเราก็ซื้อสติกเกอร์ที่เป็นภาษาไทยมาแปะด้วยนะ <laughs> สำหรับ program ที่ตักใช้นะคะในการตัดต่อนะ ก็คือ Final Cut Pro 10 นะคะ คือเป็น program ที่แบบต้องซื้อต่างหากอะนะ ชอบมากๆ ไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดแล้วกันนะว่าแบบตัดยังไง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้คลิปดูยาว แต่เอาเป็นว่า เป็น program ที่ดีดีงามอ่ะ ดีงามมากนะ ลูกเล่นเขาจะเยอะมากนะคะ แบบพวกเนี้ยเป็น transition ที่แบบดีมาก แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเอฟเฟกต์ให้ด้วย ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสมมติว่าถ่ายมาแล้วแบบเสียงเบาหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเพิ่มเสียงได้ด้วยนะ Sound Effect อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ นอกจาก Final Cut Pro นะคะ แต่ก็ยังมี program ที่ชื่อว่า Filmora นะคะ ตัวนี้ก็คือซื้อเพิ่ม แต่ว่าราคาไม่แรงเท่ากับFinal Cut Pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกเล่นดีมาก ลูกเล่นน่ารักมากนะคะ อย่างพวกแบบว่า text อะไรเงี้ย ตัวหนังสืออะ ยังน่ารักเลยอะ เนี่ย ดูดิ น่ารักปะ ดีอะแต่ต้องไม่ค่อยใช้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราใช้ program ใด program หนึ่งจนชินอะแล้วมาใช้อีกอันหนึ่งมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันต้องแบบมาปรับใหม่ <laughs> มาเรียนรู้ใหม่อะ ก็ยังไม่ได้แบบมีเวลาตรงนั้นไง ตอนนี้ก็ใช้แค่ Final Cut Pro แต่อยากจะ หันมาตัดกับ video นี้บ้างนะคะ เพราะว่าแบบมันน่ารักดีนะ เนี่ยอย่างอันนี้ก็น่ารักเดี๋ยวให้ดู อ่ะ เปิดดูสิ เห็นไหม น่ารักดีอ่ะ เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่ใช้ Mac เนาะ โอเค ปิดไป ส่วนใครที่เป็นแบบมือใหม่มากๆ ไม่ต้องการที่จะลงทุน Final Cut Pro หรือว่า Filmora อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ iMovie ก็ได้ เพราะว่า iMovie นี่ก็ ติดมากับเครื่อง Mac เลยนะคะ ตอนแรก ๆที่ตักใช้ตัดต่อ video อะปีแรกๆที่ทำเนี่ยตักก็ใช้ iMovie เนี่ยแหละนะ แต่เป็น iMovie รุ่นแบบแรก ๆ แล้วอะ อ่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม เขาคืออะไร อันนี้เขาคือ Blue Snowball เป็นไมโครโฟนนะคะ แล้วยังมีที่บังลมนะคะ <laughs> บังลมหายใจ แบบว่าอลังการมากใช่ปะ เพื่อให้เสียงของเราเพื่อให้ sound เนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะ ดูแบบว่า คือฟังแล้วมันลื่นหูถามว่าจำเป็นไหมต้องขนาดนี้ไหมก็ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นเลย อันนี้มันเป็นตาม ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่แค่อยากจะ แชร์ให้ดูว่าสิ่งที่ตักใช้นะคะคืออะไร ตัวนี้เนี่ยตักใช้สำหรับทำ voice over นะคะ
คือด้วยความที่ตักก็ไม่ได้แบบ professional หรือมีความรู้ในเรื่องของไฟเรื่องแสงเรื่องกล้องเรื่องของการตัดต่ออะไรแบบขนาดมือโปรอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็หวังว่าตักจะให้ข้อมูลที่มีประโยชน์บ้างสำหรับ น้องๆหรือเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่ดูในคลิปนี้นะ โอเค วันนี้ตักก็คงจะไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามนะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าซีดมาก คือได้แค่คิ้ว